ครับวันนี้ครับเราก็มาเปิดตัว แคคตัสที่กำลังนิยมนะครับของ ของสวน
สุพจน์
สวนสวนสุพจน์อยู่กับอำเภอโนนสูง ตำบลลุ่มลุ่มเขา
ลุงเขา
อำเภอโนนสูงโคราชนะครับผมใช้สำเนียงภาษาโคราชนะครับ ตอนนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราอยู่คุณสุพจน์นะครับเป็นเจ้าของเจ้าของสวนเนาะ
ครับผม ครับผม
ชื่อเล่นชื่อลุงเนาะ
ครับผม
วันนี้วันที่สี่ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับผม
ครับอ้าวมาแนะนำ ต้นไม้งามๆสวยๆดาวเด่นของของของสวนเรามีอะไรบ้างครับเอาลองช้าๆหน่อยครับ
ครับ ครับผม ทวินหาครับผม
ทวินหา
ครับผม
เอาเป็น ได้มาจากไหนเนาะเนี่ยหรือเป็นสวนสวน
อัน อันนี้ก็ก็สั่งสั่ง
สั่งเข้ามา
มาในในกลุ่มอีกทีนึงครับผมจากสวนดังๆเหมือนกันนะครับไอ้สวย
ครับ ลองลองอธิบายด้วยว่าเอ่อตรงไหนมันมี
ๆก็
จุดสังเกตว่ามันไม่เป็น
สังเกตครับผม สีเขาจะสวยมากครับไล่บ้าง โอ้อธิบายยากครับผม <laughs> ครับผมครับใช่สีสีแดงเขาจะออกไล่บ้างมาสวยครับผมครับผม
มันมีริ้วสี สี ออกชมพูเนาะ ชมพู
ชมพูอมแดงครับผม
เนาะแล้วก็ไอ้ฐานมันเป็นสีเขียว
ครับ เขียวครับผมออกลวดลาย
เราจะมีเขียวริ้วๆเนาะ
ครับผม
เนาะ
ครับ
เขียวออกดำๆเนาะ
ครับ
เขียวค่ำๆแล้วก็มีแดง
ครับผม
ก็สวยนะครับเนี่ยมาดูโดยเฉพาะดูหนาบนเนี่ย
สวยครับผม ครับ
หนาบนคือดูบางบนเนี่ยมันดูแบบ เรียกอะไรมันมัน มันเป็นลายมันแต้มเอาเอกลักษณ์ของมันสวยสวยมากเลยครับ
เอกลักษณ์ครับผมครับผม ครับ
นะครับอ่ะอันไหนครับอันนี้คืออะไรนะชื่ออะไรนะที
ทวินหาครับผม
ทวินหา <laughs> ทวินหาสมชื่อนะอยากได้นะครับทวินหาคืออยากได้
ครับผม ครับผม อยากได้ โชกุนครับ
อันไหนครับ
ตอนนี้โชกุน
อันนี้คือโชกุน
ครับผม
เอ่อ
หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับ
คล้ายๆกันเลยนะครับเนี่ย
ครับผมคล้ายๆกัน
โชกุน เอ่อ
บางคนบางคนก็คิดว่าเป็นไม้ตัวเดียวกันบางคนก็คิดว่าเป็นไม้ตัวเดียวกันครับผม
มันต่างกัน มันเหมือนเหมือนกันนะ เนาะ ความจริงต่างกันเนาะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นริ้วเอ่อสีชมพูแต่เด่นกว่าเนาะ
ครับผม ครับผม
ถูกไหม
ครับ
เด่นกว่ามากเลย
ครับผม
แต่ อันนี้อันนี้ราคาดีกว่ากันนะตอนนี้อันนี้
น่าจะสูสีกันครับ
อืมรักไม่ต่ำกว่าสามสี่พัน
สูสี ครับผม
เนาะ เอ่ออ่ะต่อไปครับอันนี้ทวินหาอันนี้อะไรนะโชกุน
ที่นี่เป็น ครับผม
สวยนะครับสวยมากเลย
ครับ
ชอบนะครับ อันนี้อะไรนะ
ฮาร์ดบีทครับผม
ฮาร์ดบีทอันนี้ก็สวย
ครับผม
สวยอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
มันค่อนแต่ค่อนข้างจะ ชมส
ใช่สีครับผมครับผมครับผม
ีสีสีผ่องออกมามากเลยเนาะอันนี้ออกสีคำคำ
ครับผม
แซมแซม
ก็
อันนี้ก็มีลายเขาเรียกอะไรชมพูเหลือง
ครับ ชมพูเหลืองเขียว
เขียวอันนี้จะอาจจะ
ดำเทาๆ
อ่าอันนี้อันนี้ผ่องอันนี้ผ่องสวยสวยเด่น
ครับผม ครับผม ครับ
อันนี้ก็ อันนี้อะไรนะชื่ออะไรนะ
ฮาร์ดบีทครับผม
ฮาร์ดบีท
ครับผม
บีทผู้ใจ ตีผู้ใจจีบ
<laughs>
อ่าต่อไปอะไรครับ
คาคารอสครับผม
คาคาลอส
ครับผม
คาคาลอสเอ่อ ไม่ใช่ภาษาไทยเนาะ อันนี้มันคล้ายๆตระกูลไอ้สีคล้ายๆกันเนาะชมพูชมเหลือบชมพูทุกอันแต่ชมพูน้อยหน่อย
ก็ ครับผม ครับผมครับ ครับผม
แต่ลูกมันกับ กับ
เขาเขายังไม่
กับ
เขายังไม่ไล่สีครับผม ตอนนี้เขาอยู่รุ่นเล็กๆ เขาจะออกหัวสีครับผม
อ๋อ
ครับผม รุ่นนี้คือไม่สามารถใช้การได้ เราจะเด็ดทิ้งหมดเลยครับ รอรุ่นเนี่ย อย่างตัวเนี้ย อย่างตัวเนี้ย โอเคใช้การได้ครับ
อ๋อ อ่ะอันนี้ถือว่า
ถือว่าไม่ผ่านครับ ใช้ไม่ได้
ไม่ผ่านก็คือยังมีแต่สีมากเกินไป
ครับผม ครับผม
เนาะ
ไม่สวยครับผมครับผมคือ
ไม่สวย นี่ลูกมันเริ่มเริ่มพองแล้วเนาะ
ใช่ ถ้าลูก
เนาะ
ถ้าลูกเขาเริ่มเริ่มบั้งเขียวมาปุ๊บ
อืม
เขาจะ ก็จะสวยเหมือนแม่เขา
อืม
ครับผม คือรุ่นเนี่ย คือใช้การไม่ได้ครับ
อืมแต่สวยนะครับเนี่ย
ถ้าถ้าด่างมาก็ด่างไม่ครบ
ความหมายคือมันเนี่ยมันเป็นอะไรมิตเอ่อมันมันเขาเรียกมันเป็นสาม
ครับผม สีไล่บ้างครับผม
สีอะไรอ่าอะไรบ้างดูสวยนะครับมันเรือเรืออะไรลงไปนะครับ
ครับคือไล่ไล่ไล่กันครับผม ใช่ครับผม
โอ้สวยนะครับนะครับสวยแต่อย่าจับแรงนะครับ
ครับ <chuckles> น้ำดำ <laughs>
หนามปั๊ม เออเอาครับตัวถัดไปครับอันนี้เขาเรียกว่า
ทรัพย์มงคลครับผม
ทรัพย์มงคล
ครับผม
แต่อันนี้จะผ่องผ่องมาแต่น้อยเนาะ
ครับ จะออกสีชมพู
หวานใช่
อมดำครับผม ครับผม
เนาะ ดำนิดนะแต่ชมพูค่อนข้างจะเหลือบมาก
ครับ ครับผม ไม่ยัง
อ่า
ยังไม่โตครับ ถ้าโตจะ จะสวยกว่านี้เยอะเลยครับผม
อ๋อเหรอ
ครับผม ตัวนี้ไม่
แล้วไอ้ที่ลูกมันนี่มันจะพอสีชมพูเนี่ยมันใช้การได้ไหมไปถึงไป
มัน
หรือมันมันไม่ไม่ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับผมไม่ ไม่ได้ครับผมครับผม ไม่ได้ครับผม
มันต้องออก
จะจะจะเป็นด้านนี้ ด้านนี้จะเริ่มใช้ได้ครับผม
เราต้องเลือกเนาะเวลาไปกราฟไปทำ
ครับผมแล้วต้องเลือกครับ ต้องเลือกกราฟหน่อที่มันด่างเยอะๆ ไปกราฟมันถึงจะออกตลาดได้ครับผม
อืม
ครับ
แต่แต่ต้นแม่สวยเลยนะแต่ต้นลูกก็ต้องเลือกไปไปกราฟเนาะอันไหนจะเหมาะ
ใช่ถ้าตัวแม่สวย ครับผมครับ ครับผม
ถูกไหมเนาะ
ใช่ครับ
อ่าผ่านมาแล้วต่อไป
ก็ เขียวเอกลักษณ์เลยครับตัวนี้ ทศกัณฐ์
คำเดี๋ยวนะเอกลักษณ์ใหม่เขาว่าไง
มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขา เขาแนะนำว่าใช่เขียวเอกลักษณ์
เขาเรียกว่าเขียวเอกลักษณ์
เขาจะเป็นคนที่เขาบิดมา
ให้มันเป็นเชิงเขียวแต่ไม่มีด่างแซม
ใช่ ไม่มีด่างแซมครับผม
ใช่ไหมก็เลยเขียวเอกลักษณ์
ครับ ครับผม ต้นไม้ยิมโนเขียวแต่ว่าก็สวยครับ
เออโอ้สวยมากเลย
ก็เป็นอีกโคนหนึ่งที่มาแรง
อ่าตระกูลยิมโนทั้งนั้นเนาะ
ครับผม
ที่นี่อย่างลูกมันเนี่ยเราสามารถจะไป ไปต่อเลยได้ไหมเอาไปก้าไปอะไรต่อเลยได้ไหม
ได้ครับขนาดนี้ขนาดนี้ก็กราฟได้เลยครับผม
ไม่ไม่ต้องเลือกเนาะเพราะมันเขียวอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ต้องเลือกครับผมใช่ครับผมไม่ต้องเลือก
เพราะตระกูลเขียวมันมันไม่มีต้อง
ครับผม ครับผม
มีข้อจำกัดเหมือนพวกตระกูลด่างเนาะ
ใช่ครับผม
ถูกไหม
แต่เขา
อันนี้โหสวยไหมครับ
ที่จะเน้นกันก็คือ จะเน้นภู
ภูเป็นยังไงลองเรา
ภูเยอะ
ภูเยอะ
ครับผม อันนี้สิบสองภู สิบสามภู ก็จะจะขายดีกว่าแปดภู
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
แปดภู เก้าภู บางคนทศกัณฐ์เหมือนกัน เอ๊ะ แต่ทำไมของฉันขายไม่ได้ฮะ
อ๋อ ม
เพราะว่าของฉันมันแค่แปดภูไง
อืม
เออแต่เราจะหาที่สิบสามภู ภูยิ่งเยอะ
อืม
ราคาก็ยิ่งแพง คนก็ต้องการเยอะใช่ครับผม
ผู้ยิงเยอะ อืมโอเคครับ
ครับ
มีอะไรเอ่ยมีกี่ตัวแล้ว
ก็
หนึ่งตัว
หลายตัวมากๆครับผม
สองสามสี่ห้า
<laughs> ครับผม ครับ
ห้าหกตัว
ครับผม
เป็นดาวเด่น
แทนสไนท์
อ๋อเดี๋ยวดูแทนซานไน
ครับผม
คือมันมีหลายหลายหลายตัวมากแต่นี่เรามา
ครับหลายตัวมากๆครับผมก็
เรามาดูดาวเด่นที่เขากำลังนิยมนะครับช่วงต้น
ครับผม ใช่ครับผม ผลิตไม่ทันครับ
ดูเรียกไม่ทัน แทนซาไนใช่ไหม
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
เอ่อ อันนี้ลองอธิบายดูเป็นยังไงอันนี้สวยแบบ
สวย สีดำอมชมพูครับ
สวยสวยมาก
สวยมากๆครับผมครับผม
ครับอันนี้มันคล้ายๆกลีบมัน
ใช่ครับผม
เป็น อะไรนะ เป็นมิตเป็นรูปทรงเลขาคณิตที่มันมันมันเสมอกันนะเนาะ
ใช่ ครับผม
อืมสวยมากแล้วแล้วลูกมันตอนนี้
ต้นลูกก็
น่าจะต้องคัดไหม
จะคัดสรรอยู่ครับผม
อันนี้มันเป็นชมพูมดโอกาสจะ
ใช่ครับผมคัดสรรรอให้เขาโตๆหน่อยๆสีเขาก็จะ
จะเช็คต้องเช็คก่อนเนาะว่ามันอืม
มา เจ็ดครับผมใช่ครับผม
โอเคอันนี้ประมาณเจ็ดตัว
ครับผมใช่
ใช่ไหมมีอะไรตัวเพิ่มไหมที่ดาวดาวเด่น
ก็ โอ เอส กระต่ายน้อยซีเปียบี
อืมอันนี้เป็น
ดักฟิเน็กเลดฟิเน็ก
โอ้มีอันนี้บ้านพ่อแม่พันธุ์ทั้งนั้นเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ อันนี้ โอ้มีมีประมาณจักพันครับทั้งหมดตอนตอนนี้
รู้สึกว่าจะประมาณ
เป็นพ่อแม่พันธุ์
สองร้อย สองร้อยต้น
ประมาณสองร้อยพันสองร้อยต้น
ประมาณสองร้อยต้นก็ประมาณแม่พันธุ์ก็ประมาณร้อยต้นครับผม
อืมครับ
ครับผมเพราะว่าต้นเดียวแม่พันธุ์ก็ไม่พอใช้
โดยโดยส่วนใหญ่พ่อแม่พันธุ์เราเอาไปกราฟอย่างเดียว
ครับผม
เน้นกราฟ
เด็ดเด็ดหน่อไปกราฟอย่างเดียวครับผมแต่ต้องใช้แม่พันธุ์
อืม
สี่ถึงห้าต้น ถึงจะพอ เอาไปกราฟ
ต่อ
ต่อต่อโรงหนึ่งคือ ถ้าจะมีต้นสองต้นเนี่ย ไม่พอครับ
อืม
เพราะว่าเราเด็ดหน่อรอบนึงแล้วกว่าเขาจะขึ้นหน่อขึ้นมาเพิ่มอีกก็ สองเดือนสามเดือนนะครับ
อ๋อ อ๋อมันช้าเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
ก็คือ โรงเรายิ่งใหญ่ยิ่งก็ต้องสะสมแม่พันธุ์ให้เยอะ
อืม
ครับผมจะเป็นสามสิบต้นยี่สิบต้นสามสิบต้นสี่สิบต้น ก็แล้วแต่
เอาในหลักการครับ
ครับผมแล้วแต่ แล้วแต่ที่ว่า ทำจำนวนให้เขาเยอะที่สุดอ่ะ
ครับ
ครับผม อันนี้ของเรามันยังโรงเรียนยังเล็กๆอยู่ก็
เล็ก
เอาตามจำนวนก็ขยับขยายไปเรื่อยๆ
ไปไปตรงไหนก็มีแต่บอกคนเล็กๆแต่ความจริงเข้ามาจริงมันโอ้โห
<laughs> ค่อย ครับ <laughs> อลังการใช่ใครเข้ามาก็บอกโอ้ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ <laughs> แต่มันก็
อลังการงานตาเลยนะ <laughs> อ่าแต่ในใจเองยังยังน้อยอยู่ใช่ไหม
ครับผม ครับผมก็ จะต้องขึ้นอีกโลกหนึ่งครับด้านนี้
อ๋อ
รู้สึกว่าจะ
ขยายเศรษฐกิจใหญ่โตมโหฬาร
เร็วๆนี่แหละครับผม
อ้าวสนใจติดต่อหาความรู้กับคุณสุพจน์เนาะหรือคุณลุงขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ครับผม ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
สามศูนย์ห้าสาม
ครับวันนี้ก็ ขอบคุณคุณลุงแทนความรู้
ครับผม
นะครับอยู่ตำบล
หลุมเขาครับผม
ลุมเขา อำเภอโนนสูงโคราชบ้านอะไรเนาะบ้าน
โนนสูง บ้านโนนตะโก
นนตะโกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ